สวัสดีค่ะ นี่เป็น พิกัดโกฐนะคะ โกฐที่เราเอามาทำยาสมุนไพรในยาไทยนะคะ โกฐนี้คือโกฐเชียงนะคะ โกฐสอ นะคะ โกฐ หัวบัวนะคะ โกฐ เขมานะคะ หรือเขมา อันนี้โกฐจุฬาลัมพานะคะ อันนี้ 5 ตัวนี้อยู่ในพิกัด เบญจโกฐนะคะ เชียงสอ ขอหัวบัว เขมาชั่ว รักจุฬานะคะ ต่อมาเป็นสัตตโกฐนะคะ โกฐ7ก็คือ โกฐก้านพร้าว เผากระดูกนะคะ อันนี้โกฐก้านพร้าว อันนี้โกฐกระดูก และต่อด้วยนวโกฐเลยนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ พุงปลานะคะ โกฐพุงปลา โกฐชฎามังสี พิกัดโกฐพิเศษก็คือตรงนี้นะคะ โกฐ อันนี้โกฐกักกรา โกฐ น้ำเต้านะคะ แล้วก็โกฐ กักกลิ้งนะคะ หรือว่า แก๊กจำคือกกต.ค่ะ